อยากฟัง
สมมติผมไม่ได้พูดคำว่าสวยพี่ซวยนะพี่
อ่ะได้ครับได้
ได้พี่ยินดีอยู่แล้วพี่
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมส่งแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่คุยให้ไอ้ต๊อดใจเย็นต๊อด
ไม่ผมโดนปรับไป 5M ถูกไหมกูไม่ให้มึงพูดแล้วมึงมาจ้อแจ๊อะไรอ่ะ
ถ้าพี่เลือดขึ้นหน้าผมก็ชิวๆไม่คิดอะไรหวานเจี๊ยบโมโย
โปโลมันก็เบาต๊อด
ครับพี่ครับพี่ขอโทษครับพี่ปาขอโทษครับพี่
พี่หน่อยดิ
เนี่ยผมอยู่หน้าดีเพชรเนี่ยวิ่งมาดิ
มาหน้าสภาเนี่ยมานี่ออกมานี่ก่อนมึงออกมานี่ก่อนไอเรื่อง 5M อ่ะมานี่ก่อน
ขอไปเบิกรถดูก่อน
น่ารักเกินไปไหม
นี่ไม่มีกาชา อ๋อ
มานี่
ว่าไงพี่ตอนพี่
มานี่ ฮัลโหลโด
เขาคุยสองคนมึงก็คุยสองคนเลย
ไม่ใช่คุยอันนี้เรื่องของกับโปโลเฉยๆครับ
ครับพี่
ฮัลโหลนายกครับขอคุยหน่อยครับ อันนี้เนี่ยลองถามโปโลดูก็ได้ตอนแรกอะผมบอกเขาว่าผมไม่ให้เขาพูดถูกไหมโปโล
อันหนึ่งอะไรพี่
ไอ้ที่พี่บอกเราอะตอนที่อุ้มอะตอนที่เอามาจากเอาศพมาจากหลุยอะ ถูกไหม
ศพมาจากหลุยเหรอ
ใช่ครับ BM
พี่เทศพกับหลุยแล้วตลอมาใช่ไหมแล้วผมก็ตะโกนบอกตลอว่า
ไม่อันนั้นใช่ อันนั้นเองอยู่คามือพี่แล้วแล้วพี่ขึ้นรถไปแล้ว ถูกไหม แล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยบอกเราว่า ยกตัวอย่างอย่างเปียกพี่บอกว่ามันโดนใบถูกไหม ถ้ายังพูดอยู่อ่ะแจ้งใบนะอยากไปตามเปียกเหรอ อันนี้คือ
ผมจะบอกว่า ยังไงดีวะ คือคำพูดที่พี่พูดอ่ะมันคนละประโยคกันอ่ะก็คือที่พี่พูดอ่ะ คือเหมือนพี่พูดแบบว่าเชิง
เอาได้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรถ้าแล้วแต่เลยเดี๋ยวก็ให้ในเดี๋ยวส่งหลักฐานให้นายกเอาก็ลอง
พี่มีหรอพี่มีหลักฐานเหรอพี่
มีครับ
ได้พี่ส่งเลยได้พี่ เพราะว่าผมก็คุยกับพี่โดแล้วพี่เรื่องที่ว่า สรุปแล้วมันคุยได้ไหมเพราะว่าพี่โดบอกผมแล้วว่าในเมื่อหลุยอนุญาตอ่ะ
ไม่หลุยอนุญาตก็จริงแต่ศพอยู่ในมือพี่นะ
แต่พี่โดบอกผมว่าในเมื่อคุณได้รับการอนุญาตแล้วอ่ะคุณจะพูดอะไรกับใครไม่ผิดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ถามว่า
พี่โด
ไม่เจ้าตัวผมไม่ได้อนุญาตให้พูดนะแต่โปโลยังพูดยันแลนแดงเลยนะ ขับไป
แต่ผมก็แต่พอแต่ผมต้องบอกงี้นะพอพี่บอกให้ไม่พูดผมก็เงียบเลยนะ
ไม่เงียบนะจะเดี๋ยวเอาให้ดู
ได้แล้วพี่
ว่าตอนได้บอกว่า
บอกเอาถ้าโปโลโกหกนี่ คือยังไงอะสมมติถ้าเอาหลักฐานให้
ไม่พี่คือผมจะบอกว่าพอพี่บอกให้เงียบอะผมก็พยายามแบบเรียกพี่อะแบบว่าจ้อแจ๊ถูกปะแล้วพี่
ไม่ก็คือพูดถูกไหมไม่ครับไม่เงียบเลย
ก็ผมไม่ได้บอกว่าผมเงียบตั้งแต่แรกแต่ผมมาเจาะแจ๊ผมก็คุยกับพี่อ่ะปั่นพี่ไปงั้นแหละ
ถูกไหม ไม่แต่พี่บอกว่าพี่ไม่ให้พูดพี่พูดตั้งสองรอบตั้งแต่ได้ศพมาแล้วถูกไหม
อ่ะ ประมาณนั้นแหละเออพี่บอกว่ากูจะแจ้งใบมึงนะถูกปะผมก็เลยเงียบเลยถูกปะ
ใช่
อ่ะผมก็เงียบ
อ่ะแล้วกูบอกว่ามึงอยากไปตามไอ้เปียกเหรอ ถูกปะก็กูไม่ให้พูด
ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่บอกว่ามึงอยากไปตามเพื่อนมึงป้าอะไรเงี้ยแล้วผมก็บอกว่าฮะคืออะไรหรอแล้วพี่ก็บอกว่าใบแดงไงพี่พูดเงี้ย
ก็ถูกไงก็กูบอกมึงอันเนี้ย ใช่ก็ถูก
ผมก็เลยงงงเลยเพราะว่าของผมอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเปียกไง
อันนี้คือผมอันนี้คือไม่ได้บัฟนะอันนี้คือบอกเจตนาคือบอกเขานะ
พี่ก็ผมก็พี่โดเห็นอันเนี้ยนี่พี่
คือต
พี่ลอง้
องดูเจตนาด้วยนะ
พิจารณาเอา
มันที่พี่บอกแหละ แนบหลักฐานอย่างเดียวพี่ไม่ฟังอะไรใครทั้งนั้นแนบหลักฐานพี่ตัดสิน
ครับพี่
อ่างั้นถ้าผมส่งหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้เลยคือผมไม่อนุญาตให้เขาพูดแล้วเขาพูดเรียกตำรวจอย่างเงี้ยแล้วก็พูดไม่หยุดเนี่ยอันนี้เขาโดนอะไรบ้างอ่ะ
ตามหลักฐาน มันต้องดูอะว่าหลักฐานเนี่ยว่าสิ่งที่โปโลพูดกับสิ่งที่โปโลทักมาใน ticket อะมันเหมือนกันไหมถ้าตามที่โปโลบอกว่าไอ้มึงนะ
จริงๆอ่ะผมอ่ะจะไม่แจ้งพี่นะพี่ตอแต่พี่ขู่ผมเองนะอันนี้บอกก่อน
ก็ใช่ไงก็ถูกไหม
ถ้าตามที่โปโล
ครับพี่ตามนั้นเลย
ถ้าตามที่พี่ถามโปโลก็คือโปโลบอกว่า
อืม แล้ว
อะไรนะ พอพี่ตอสสั่งให้ไอหยุดพูดอะไรอย่างนี่แหละโปโลก็หยุดเลยอะไรเนี่ยถ้ามันไม่
อืม
ใช่
โอ้อัน
ได้มีเกิดการ
ผม
นั้นเอาแค่ตอนนั้นให้เห็นนี่เดี๋ยวต้องเห็นตอน
ที่แบบ
ผมก็หยุดเหมือนกันเอาง่ายๆคือผมมีคลิปอันนี้ด้วยผมมีหลักฐานตรงจังหวะนี้ด้วย
ที่ผมบอก อ่ะไม่เอางี้มึงส่งตั้งแต่แรกเลยดีกว่าไหม
ผมมีจังหวะที่ว่าพี่ต๊อดบอกว่าไอ้โปโลกูให้มึงพูดแล้วนะน้องแล้วผมก็บอกว่าเออผมไม่กล้าพูดอะพี่ผมจะโดนใบอยู่ไหมถ้าพูดผมพูดอย่างนี้เลยนะ
อืม ใช่ อันนั้นตอนท้ายอันนั้นตอนท้ายไงอันนั้นตอนท้ายอันนั้นคืออนุญาตให้พูด
อ่าฮะ
ท้ายสุดเลยถูกปะ
อ่า
ห่างกันประมาณโอ้โห20 กว่านาทีเลย
ก็ผมถึงบอกไงว่าพอพี่เตือนผมก็เงียบแล้วแต่ผมอาจจะเจาะแจ๊ะอยู่แต่สุดท้ายผมเงียบให้
ไม่ ไม่ใช่ก็ใช่ไงก็จอแจ๊ก็ถูกไหมตอนนั้นพี่ไม่ให้พูด
ใช่แต่ผมก็เงียบให้แล้วนะสรุป
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวถามนายกก่อน
มัน
ผมไม่ได้ปั่น
คือ
ไม่เกี่ยวอ่ะสุดท้ายพี่ถึงบอกแหละ
พี่ต่อนะ
ไม่
ว่า
ไม่ดูอันนี้ขอถามหน่อยครับคือ
เราแจ้แค่ไหน
อ่ะหลุยเทศพหลุยเทศพแล้วพี่อยู่ในมือพี่อยู่แล้วแล้วตะโกนเรียกตำรวจ
คือ ใช่อ่ะใช่ใช่ พออยู่ในมือพี่ปุ๊บตลอมาพอดีเลย
อ่ะแล้วเราเรียกตำรวจ
คือตลอมาพอดีระหว่างที่เราเทรดศพเลยพี่ประมาณนั้นเลย
ไม่มันอยู่ในมือแล้วเองตะโกนเรียกเลยแล้วขึ้นรถแล้วด้วย ถูกไหม แล้วพี่บอกว่าไม่ให้เองพูดตั้งแต่ตรงนั้นเลย
แป๊บนึงพี่เช็ค
แล้วเองก็บอกว่าเองมาจอแจ๊ะพี่ก็เลยบอกว่าไง บอกว่าเอ้าไม่พี่ไม่ได้ให้พูดถูกปะ เดี๋ยวผมส่งไปแป๊บนึงอยู่กับหลุยอ่ะหลักฐานอยู่กับหลุยอ่ะช่องหลุยเดี๋ยวผมไปตัดเอาผมไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นหลุยก็ stream เดี๋ยวพี่ไปตัดเอาก็ได้แล้วก็แล้วหลังจากนั้นมันเดี๋ยวเอาจาก overlay ก็ได้ครับ มันมีอยู่
ใช่ใช่ตอนที่ผมพูดก็คือตอนที่หลุยเอาศพมาวางไว้ที่พื้นแล้วพอพี่อุ้มปุ๊บผมเห็นตลอมาผมก็เลยกดพูดเลย
แล้วมันควรไหมล่ะเรียกตำรวจอย่างนั้นแล้วพี่บอกว่าไม่ให้พูดนะแต่เองก็ยังจะพูดอยู่เลย
ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้พูดพี่ตอนที่ผมเรียกตลอด
ถ้ามันมี
ขออนุญาตพูดออกเถอะช่องโหว่แล้วปัญหาเยอะ
ไปก็เท่านั้นอ่ะผมได้หลักฐานเลยครับผมไปเคลียร์
ได้
แต่ผมบอกว่าสวยครับตลอสวยครับตลอแล้วพอผมพูดเสร็จปุ๊บพี่ก็บอกว่าอะไรมึงคุยกับตลอได้ไงถูก
ไม่ใช่คำว่าสวยนะ
ตั้มมันนี่เลยตั้ม
แล้วผมพูดว่าอะไรพี่
ครับพี่โด
อยากฟัง
สมมติผมไม่ได้พูดคำว่าสวยพี่สวยนะพี่
อ่ะได้ครับได้
พี่ยินดีอยู่แล้วพี่
ไม่เเดี๋ยวพี่คุยให้ไอ้ต๊อดใจเย็นต๊อด
ดี๋ยวผมส่งแป๊บนึง ไม่ผมโดนปรับไป 5M
ว่าพี่อ่ะ
เข้าใจ
ขู่ผมเรื่องใบ
ขู่เรื่องอะไรกูบอกว่าไงกูไม่ได้ให้มึงพูดมึงพูดถูกปะ
อะไรพี่กูแจ้งใบมึงแน่อะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้ทำไมพี่เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ถูกไหมกูไม่ให้มึงพูดแล้วมึงมาจ้อแจ๊อะไรอ่ะ
ถ้าพี่เลือดขึ้นหน้าผมก็ชิวๆไม่คิดอะไรหวานเจี๊ยบโมเยล
โปโลมึงก็เบาต๊อด
ครับพี่ครับพี่ขอโทษครับพี่ปาขอโทษครับพี่
ได้บอกเรื่องผมเอาใจหลุยก่อน
มาใช่ไหมพอแล้วใช่ตอนลึก
มีสตอรี่กับสภาได้ปะสภา
กูงงกับนายกชิบหายเลย
แต่จริงเปล่าวะ
อะไรวะมันอยู่ในมือมันอยู่ในมือแล้วมันขอ ถูกปะผมไม่ได้ให้พูดแล้วก็มาเล้าผมแบบแล้วก็พูดไปเรื่อยอ่ะแป๊บนึงพี่ผมดูหลักฐานอยู่ก็ที่พี่ไปกับหลุยอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาจากช่องหลุย
มึงจะเอามันเหรอ
เอาดิพี่รออะไรผมโดนปรับไปแล้วอันนี้เรื่องผมกับมันไม่เกี่ยวกับคนอื่น
แล้วถ้าสมมติโปโลมันโดนอ่ะมันก็ต้องเล่นกลับอยู่แล้วถูกไหม
อ้าวแล้วผมโดน 5M เนี่ยนะ
ยังเป็นดิคุณ
ตอนที่รอประเทศมีปัญหาครับที่
อะไรของพี่เปาแกวะก็หมายถึงเรื่องกูกับไอ้โปโลเนี่ย
มันล้อหลอกมึงจัดเลยมันเห็นมึงง่ายไง
เรื่อง
ไม่มีครับเพราะว่าผมมีแค่ตอน stream ที่มาอยู่ที่สภา
คนดูฟังนะคนดูฟังนะ
อ่ะลองดูแล้วกัน
ได้พี่
ครับ
เคสที่มึงให้กูมา
ได้พี่โอ้โซ่แบบ
ออกมาไม่ต้องเข้า
เคสที่มึงให้
ได้พี่
แล้วเข้ามี
ปืน
โรงพยาบาลคน
การ
ต้องตามนะต้องตามเฮียไม่มีปืนเสือกอะไร
แดงไดมอนเฮด
มาเข้า
โรงพยาบาลนี้
ไป
ตัวเชื่อ
ตอนมึงให้มันพูดใช่ป่ะพอมัน
พี่ตอนคุยบ้านหรือว่า
มันอยู่ในมือกูแป๊บนึงพี่แจ้งหลักฐานให้แป๊บนึง
โอเคเอาไปรวมบ้านกันได้ไหมไป
มึงแจ้งดิมึงแจ้ง
ตอนแรกรถกันเดี๋ยวผมซื้อบัตรมาให้
ไม่
โดนใบอะไรพี่ต๊อด
เรียกตำ ยกใหม่ เฮ้ยใครตัดเป็นบ้างอะเอาไปตัดให้หน่อยดินาทีที่
พอมัน
ช่องหลุยอะ
มันมึนเว้ย
ตอนที่ศพไอ้โปเลียมันอยู่ข้างบนอะนี่กูห่อตอนประมาณไม่รู้กี่นาทีแล้วแบบ
ไอ้ ไอ้ตำรวจมา
โอ้ข้างนอกอุ้มเป็นไงบ้าง
มันบอกว่าตลอสวยครับสวยครับไอ้นี่แต่มันบอกว่าตลอยิงครับหน่อยครับยิงหน่อยครับ
พี่เป่าถึงไร
ฟังเดี๋ยวรถหลุด
ไม่
สลับนี่กูห่อตอนประมาณไม่รู้พูดยังจำคำพูดตัวเอง
ตำรวจมา
โอ้ข้างนอกอุ้มเป็นไงบ้าง
ตอนแรกรถกัน
เดี๋ยวรถหลุด
ไม่
สลับนี่กูห่อตอนประมาณไม่รู้กี่นาทีแล้วแบบ
ไอ้ตำรวจมา
โอ้ข้างนอกอุ้มเป็นไงบ้าง
พี่เป่าถึงไรนะเว้ยอุ้มศพอ่ะ
ไอ้หมึกเป็นไงบ้างอะหมึกอะ สบายพี่สบาย
แต่สองพี่ต่อ
น่ะมันก็เล้า แล้วเอาไปตัดให้หน่อยดิ อันนี้บอกก่อนนะมันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่นะผมกับไอ้โป่งนี่นะ
ต่อไปมันก็ เป็นภาพเดิมๆจริงๆผมปล่อยมานานมากแล้วนะ
ส่งแป๊บนึง